สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยเป็นสามลีกสองประเทศนะครับเป็นเพลย์ออฟซะสองนะครับเดี๋ยวคู่แรกเราไปที่กาโชเซเลบีเพลย์ออฟเลื่อนชั้นเกมแรกกันก่อนเวลาตีหนึ่งครึ่งนะฮะไปดูเบเนเวนโตครับทีมอันดับเจ็ดนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางปีซ่าทีมอันดับสามโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเบเนเวนโตเอาชนะห้าประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเบเนเวนโตชนะสองแพ้สามไม่ค่อยดีนะครับเกมล่าสุดเอาชนะอัสโคลีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางปีซ่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะโฟรซิโนเน่มาสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเบนิเบเนเวนโตเนี่ยเกมรุกจะมีทางโรเบโตอินซิเย่กับทางจาลูก้าลาปาตูล่าในแนวรุกนะครับส่วนทางปีซ่าเนี่ยจะมีทางโรเรนโซลูก้ากับทางจอร์จิปุสกัสประสานงานกันในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าเบเนเวนโตกลับมาชนะเกมล่าสุดน่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้พอสมควรแต่ว่าถ้าถอยหลังกลับไปอีกนะต้องบอกว่าฟอร์มพวกเขาค่อนข้างจะอยู่ในขั้นห่วยนะฮะต้องมาเจอกับปีซ่าที่ฟอร์มโดยรวมดูนิ่งกว่านะครับและที่สำคัญคือเกมรุกของปีซ่าเนี่ยดุดันอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยเพราะนั้นเจอกันเกมแรกแบบนี้ปีซ่ามาเยือนแบบนี้ผมมองว่าด้วยคุณภาพที่ขี่กว่าทางเบเนเวนโตนิดๆเนี่ยน่าจะยันได้ครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมตกค้างกันนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูเซาท์แฮมป์ตันครับทีมอันดับสิบห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางลิเวอร์พูลทีมรองจ่าฝูงโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางลิเวอร์พูลเอาชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้เบรนท์ฟอร์ดเละนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดเสมอทางเชลซีใน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศในเวลานะครับก่อนไปชนะในช่วงจุดโทษคว้าแชมป์ใบที่สองในซีซั่นนี้ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้ข้างหลังจะมีทางแยนเบดนาเรกครับตรงกลางเจมส์วอร์ดพราวส์นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางเชอดัมส์ครับส่วนทางลิเวอร์พูลจะมีทางอิบราฮิมาโกนาเต้ครับตรงกลางน่าจะเป็นโอกาสของเคอร์ติสโจนส์ครับวันนี้และหน้าเป้าก็จะเป็นทางดิโอโกโจต้าครับ ก็ต้องบอกเซาท์แฮมป์ตันแพ้มาสามจากสี่เกมหลังสุดนะครับพวกเขาเล่นเหมือนปล่อยจอยแล้วนะฮะไม่ต้องลุ้นอะไรอีกแล้วจะตกชั้นจะไปเล่นยุโรปไม่ต้องลุ้นอะไรเลยครับเล่นให้จบโปรแกรมไปส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยแชมป์ใบที่สองของพวกเขาเนี่ยต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บของบังโมโมซาร่ากับทางเฟอร์คิวฟานไดส์นะครับสภาพร่างกายต้องบอกว่าเป็นรองแน่นอนครับแต่ว่าด้วยคุณภาพที่ดีกว่าเนี่ยผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลชนะชนะได้ครับแต่ผมมองว่าน่าจะทำได้แค่เฉือนครับซึ่งไม่น่าจะพอครับวันนี้เซาท์แฮมป์ตันแค่เล่นให้สนุกก็พอนะครับลิเวอร์พูลจะเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้แค่สองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่เพลย์ออฟในลีกแชมเปี้ยนชิพเกมที่สองนะครับ ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับโดยคนที่เกมแรกเนี่ยเจอกันมาเนี่ยเป็นทางฟอเรสต์บุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ก่อนถึงบ้านเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับฟอเรสต์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเชฟยูมาอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับก็มาแพ้ฟอเรสต์เกมล่าสุดเนี่ยแหละนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ วันนี้ Forest เนี่ยคู่หน้าจะเป็นทางแซมเซอริตกับทางเบรนแนนจอห์นสันครับตัวเก่งของเขาส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตรงกลางจะมีทางซันเดอร์เบอร์เก้ครับกับหน้าเป้าจะใช้เป็นทางอิลิมองเอ็นดีอาเย่ครับก็ต้องบอกว่า Forest กุมความได้เปรียบมาก่อนในการบุกชนะเชฟยูได้ในเกมแรกนะครับวันนี้น่าจะมาแบบรัดกุมสุดๆแล้วก็รอสวนกลับเจ็บๆครับต่อส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกครับพวกเขาต้องเดินหน้าบุกใส่ตั้งแต่นกหวีดเริ่มเกมนะครับแต่ก็เสี่ยงจะโดนหมัดน็อกจากเกมรุกของทาง Forest ที่ดีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ Forest ได้เปรียบด้วยเล่นในบ้านด้วยมาแบบรัดกุมและผมเชื่อว่าอาจจะมีหมัดสวนเจ็บๆและ Forest จะเปิดบ้านย้ำแค้นเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เกมด้วยการเปิดบ้านเอาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูสรุปทั้งหมดของผมทั้งหมดในวันนี้นะครับต้าลาเป้านะครับคู่แรกครับเบเนเวนโตครับจะเปิดบ้านเสมอกับทางปีซ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลแค่หนึ่งประตูต่อสองและคู่สุดท้ายครับฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์เข้าไปรอบชิงชนะเลิศครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราคนทำงานนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ